สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราออกมานั่งวาดภาพชิลๆกันที่คาเฟ่นะคะ ซึ่งภาพของเรานะคะต้องสี colleen เลย โดยครั้งนี้เราเลือกใช้สีโปสเตอร์ เพราะสีโปสเตอร์ของ colleen เนี่ยทั้งสีสดและ pigment แน่นๆไปเลยค่ะ งานออกมาสวยแน่นอนค่ะ ซึ่งภาพที่เราจะวาดในวันนี้เป็น feel ธรรมชาติหน่อย เพราะว่าใกล้จะถึงวันเกิดของน้องหมาเพื่อนเราแล้วค่ะ พาแวะไปดูน้องทั้งสองตัวที่มาเป็นแบบให้เราในวันนี้ด้วยค่ะ ภาพนี้จะระบายกันยังไง ไปดูกันเลย เอาละค่ะ เราก็เริ่มลงสีบนภาพวาด canvas ของเรากันเลยนะคะ ก็ระบายไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากที่เราวาดเตรียมไว้อยู่แล้ว ผสมสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ซึ่งก่อนจะใช้สีแต่ละอันเนี่ย อย่าลืมคนสีกันก่อนด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่สีเนี่ยจะระบายได้ลื่นไม่มีสะดุดค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่าสีเนี่ย pigment สวยสดแค่ไหน เราก็ระบายระบายไปเลยค่ะ เลยขอบก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะใช้เทปนิตโต้แปะขอบไปแล้วค่ะ นักวาดมือใหม่สามารถใช้ได้สบายๆเลยนะคะสำหรับสีนี้ เพราะเนื้อสีทั้งผสมกันง่ายและแห้งไว ได้งานออกมาตามที่ต้องการมากๆเลยค่ะ ไปครึ่งทางแล้วค่ะ จะเห็นว่าแสงค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะ เพราะวาดมาตั้งแต่บ่ายจนตอนนี้ค่ำแล้ว พอสีด้านล่างแห้งไวเนี่ย มันก็จะมีเวลาให้เราตกแต่งเพิ่มเติมได้เยอะเลยค่ะ จะ create เพิ่มเติมสีสันอะไรก็เติมลงไปได้เลยอย่างที่ใจต้องการนะคะ อันนี้เราก็เอาสีต่างๆมาจุดเป็นดอกไม้นะคะ เพื่อให้เข้ากับธีมของรูปค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่า layer ของสีเนี่ยเวลาระบายทับลงไปจะไม่มีสีไหลมาเปื้อนกันเลยค่ะ แถมสียังสดชัดมากๆจริงๆอะค่ะ อันนี้เราก็มาเริ่มลงขอบกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ฟินค่ะ ตอนลอกเทปนิตโต้ออกเป็นสิ่งที่เราชอบมาก ซึ่งเราเว้นรูปหน้าน้องหมาไว้ระบายเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ซึ่งขั้นตอนก็คือเราใช้สีน้ำตาลแค่อย่างเดียวเลยค่ะ กับพู่กันหัวเล็ก มาจุดๆให้เป็นหน้าน้องหมาเลยค่ะ พอขั้นตอนสุดท้ายเสร็จก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรบมือให้กับพระเอกของเราในวันนี้หน่อยสีโปสเตอร์ของ colleen เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สายวาดรูปไปตามๆกันด่วนๆนะคะ